ใครอยากทำสเลอร์ปี้แบบนี้จะต้องดูคลิปนี้ ถามกันเข้ามาเยอะมากว่าความหวานเนี่ยมีผลต่อเกล็ดไหมทำให้เกล็ดน้ำแข็งที่ออกมาแตกต่างกันไหม วันนี้เราจะพามาดูค่ะ เราจะใช้เครื่องของ Buddy Machine สามโถนะคะ รุ่น เอส เอ็ม หนึ่งสองสาม เครื่องนี้ค่ะจะมีมาตรฐาน ซี อี นะคะ เราได้ใบรับรอง ซี อี ด้วยนะ ปลั๊กของเขาเนี่ยจะได้มาตรฐานอเมริกันนะคะ เครื่องนี้เขาจะมีอะไหล่สำรอง มีคู่มือ มีอะไรมาให้ครบหมดเลยนะ วันนี้เราจะใช้เครื่องนี้ในการรีวิวให้ลูกค้าดูค่ะ เราจะใช้น้ำเปล่าผสมกับน้ำตาลเพียวๆเลยนะคะ เราจะมาลองดูว่าความหวานที่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่จะทำให้เกล็ดออกมาเป็นแบบไหนค่ะ เริ่มจากความหวาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะใช้น้ำ หนึ่งพัน กรัมต่อน้ำตาล หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ทำซ้ำสามรอบเป็น สามพัน กรัมนั่นเองนะคะ แล้วเราจะใส่สีส้มลงไปค่ะ เพื่อแยกให้เห็นชัดเจนว่าน้ำสีส้มคือน้ำตาล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
เทลงไปเลย
ต่อไปเราจะใช้ความหวานที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำสามรอบเหมือนกันนะ เป็น สามพัน กรัม อันนี้เราจะใส่สีผสมอาหารสีฟ้าลงไปนะคะ เพื่อแทนความหวาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะใช้ความหวานที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาแบบหวานฉ่ำๆให้แสบคอไปเลยให้ดูนะคะ ว่าเนื้อออกมาจะเป็นแบบไหนเนาะ เราจะใส่สีผสมอาหารสีแดงนะคะ ลงไปแบบนี้แทนน้ำความหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะเปิดสตาร์ทเครื่องเริ่มจับเวลากันเลยค่ะ เราจะใส่น้ำที่ สาม ลิตรก่อนนะคะ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าลูกค้าจะทำขายอะค่ะ ให้มันแข็งที่ สาม ลิตรก่อนแล้วเราค่อยๆทยอยเติมนะคะ สังเกตดูค่ะว่ามันเริ่มขึ้นเกล็ดแล้วในนาทีที่ประมาณ สิบหกสิบเจ็ด นะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่การทดลองให้ดูนะคะ แต่ถ้าเราขายจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นน้ำโค้กหรือว่าน้ำผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เขาจะมีความหวานในตัวของเนื้อผลไม้อยู่แล้วนะคะ น้ำตาลเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใส่เยอะขนาดนี้นะคะ ดังนั้นค่ะ น้ำอะไรก็ได้ทำออกมาเป็นเกล็ดหิมะได้หมดเลย ขอแค่มีความหวานแล้วก็ไขมันนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นน้ำอัดลม น้ำหัวเชื้อผลไม้ที่ไม่ใช่น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ใส่ลงไปได้เลย เขาก็จะกลายเป็นเกล็ดหิมะเลยค่ะ แต่ใครที่จะเอาไปทำสูตรน้ำเองอย่างน้อยต้องมีน้ำตาล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ มาดูน้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวน้ำเนี่ยเขาจะแยกออกมาแบบนี้ไม่เป็นเนื้อเดียวกันเท่าไหร่นะคะ ทำให้กดออกยากด้วยนะ ต่อไปน้ำที่ความหวาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้เนื้อดีเลยตั้งยอดเลยนะคะ เหมือนกับน้ำอัดลมทั่วๆไปเนาะที่มีความหวาน สุดท้ายค่ะที่ความหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อเขาจะออกมาเป็นสมูทตี้แบบนี้นุ่มๆอะค่ะ เหมือนกับเอ่อนมชาไทยอะไรพวกนี้ที่มีไขมันจะออกเนื้อแบบนี้เลยค่ะ ตอบข้อสงสัยเลยนะคะว่าความหวานมีผลต่อเกล็ด แล้วก็สูตรน้ำค่ะ มีผลต่อเกล็ดน้ำแข็งที่ออกมาค่ะ ว่าเกล็ดเนี่ยจะออกมาหน้าตาแบบไหนอยู่ที่สูตรของลูกค้าเลยนะคะ อยากได้เกล็ดแบบไหนก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะ ส่วนตัวเครื่องสเลอร์ปี้ไม่ได้มีผลทำให้เนื้อของเกล็ดหิมะแตกต่างกันนะคะ เป็นที่สูตรน้ำเนาะ ส่วนใครสนใจเครื่องสเลอร์ปี้รุ่นไหนเนี่ยสามารถทักมาถามสอบถามได้เลย คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ